ฉัน El Burro หัวหน้าแก๊งเดียโบ นายเพิ่งมาถึงลิเบอร์ตี้ซิตี้สินะ แต่ตอนนี้ชื่อเสียงของนายดังกระฉ่อนไปทั่วแล้ว อีกเดี๋ยวจะมีการแข่งรถแถวหอประชุมใกล้ๆสะพานคาลาฮาน ถ้านายแน่จริงก็มาซิ่งกับพวกเราได้ คนแรกที่เข้าเส้นชัยจะได้รับรางวัลไป และภารกิจนี้เราต้องหารถซิ่งซิ่งสักคันเพื่อที่จะไปแข่งขันนั่นเองนะครับ แล้วก็หาเอาสักคันนะครับ นี่เลย อุ้ยรถเท่มาพอดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถของพวกแก๊งเดียโบด้วยนะ หลังจากที่เราได้รถมาแล้วเราก็มาเริ่มแข่งกันเลยนะครับสำหรับภารกิจนี้นะเราต้องแข่งให้ได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่ายากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันโกงผมเดี๋ยว <laughs> มันโกงเราโอ้โหโกงตั้งแต่เริ่มเกมใช่เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไม่น่าเลยเอาเดี๋ยวมันก็โดนรถเมล์เหมือนกันว่ะเฮ้ยมันโดนรถเมล์ว่ะเฮ้ยโอเคโอเคมันก็โดนเหมือนกันนะครับเนี่ยกำตามสนองนะครับเนี่ยป่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาในภารกิจนี้เราไม่ต้องขับเร็วขนาดนั้นนะครับเราก็แค่ประคองรถให้มันถึงเส้นชัยก็พอแล้วนะครับผมว่านะอย่างนั้นเลยอ่ะรู้สึกว่ารถในเมืองนี่มันจะเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่เอาตกลงนี่ขับเลนไหนกันเนี่ยครับเนี่ย ตอนนี้เราถึงเส้นชัยแล้วนะครับในที่สุดเราก็ผ่านภารกิจนี้มาจนได้นะครับรถของเรานี่เกือบพังเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ฉันเริ่มทำธุรกิจรูปแบบใหม่แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่และมีพวกแก๊งเร็วๆมาก่อกวนพวกของฉันเพราะฉันไม่ยอมจ่ายค่าคุ้มครองให้พวกมันพวกมันหาเรื่องผิดคนแล้ว amigo พวกมันชอบกินไอศครีมมากไปเก็บระเบิดที่ฉันซุกไว้ที่ฮาร์วาร์ดแล้วไปหารถไอติมมาแถวๆนี้แล้วเปิดเสียงเพลงดังๆล่อพวกโง่นั้นมาซะพวกมันน่าจะหลบอยู่แถวท่าเรือแอตแลนติก ขั้นตอนแรกเลยเราก็มาเอากระเป๋าระเบิดที่นี่ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นให้เรามาขโมยรถไอศครีมในตำนานนะครับนี่โอเคตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับขอยืมไปขับหน่อยนะครับพี่ และให้เราขับรถมาที่ท่าเรือแอตแลนติกที่ว่านะครับแล้วก็จอดขายไอติมมันตรงนี้แหละนะครับนี่เลยเราก็แค่ออกไปจากรถนะครับแล้วก็เพ่นปลาลาบเลยนะครับตอนนี้ นี่เลยถืออะไรมาด้วยเนี่ยในมือเนี่ยไม่ใช่ดิมันคือ ระเบิดนั่นเองนะครับต้องรอให้พวกนั้นนะครับมันเข้าไปใกล้รถก่อนนะครับถึงจะใช้งานมันนั่นเองนะครับนี่เลยโอ้โหภารกิจผ่านแล้วครับแค่นี้เลย มีไอ้พวกไทแอดมันอวดดีมันขโมยรถของฉันไปในคืนก่อนพวกมันต้องโดนไฟลนตูดแน่แต่ฉันดันเก็บของมีค่าไว้ในรถคันนั้นของมีค่าแบบหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะพวกฉันแอบซ่อนปืนไฟไว้ในเขตในไชน่าทาวน์ไปย่างมันให้เหมือนหมึกไอ้พวกไทแอดมันจะได้รู้ชื่อของฉันซะบ้าง El Burro หัวหน้าแก๊งเดียโบ และภารกิจนี้เราต้องมาเอาปืนไฟที่เจ้า El Burro แอบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ และทีนี้เราก็ไปจัดการเก็บพวก Triad ยี่สิบห้า ตัวเลยนะครับ ภารกิจนี้ถือว่าโหดมากๆนะครับ นี่เลยนะ มันยืนอยู่แบบนี้แหละนะ ไอ้พวก Triad นะครับ แล้วก็เผามันเลยนะครับ เหมือนกับย่างหมึกนี่แหละนะ มีคนฉวยโอกาสขโมยรถตู้เก็บสินค้าของฉันไป แต่ไอ้โง่นั่นมันรีบเกินไป เลยเปิดประตูท้ายทิ้งไว้ แล้วตอนนี้ของของฉันที่สวยงาม มันตกเกลื่อนกลาดทั่ว Liberty City ไปหมด นายต้องไปเก็บมันตามทาง และตามสินค้าที่ตกไป นายจะเจอกับไอ้หัวขโมยนั่น ถ้านายเก็บสินค้ามาทั้งหมดแล้ว นายเอามันไปส่งที่ร้านหนังสือที่ย่านเลดไลท์ และทีนี้เราก็ขึ้นรถตู้คันนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะไปเก็บหนังสือตามทางนั่นเองนะ นี่เลยมันก็จะเป็นหนังสือแบบนี้นะครับ มันก็คือหนังสือ Playboy นั่นเองนะครับ นี่เรามีเวลา สี่สิบ วินะในการเก็บนะครับ นี่แต่ละอันนะมันก็จะบวกเวลาให้เราไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็เก็บตามทางไปนะ นี่เลย มันก็จะอยู่เกลื่อนถนนไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนะลูกพี่ โอ้ยรถในเมืองเนี่ยมันขับยังไงกันครับเนี่ย และตอนนี้เราก็ขับมาใกล้ที่จะถึงตัวคนร้ายแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เวลามันจะหมดแล้วนะครับ เล่นยากเอาเรื่องนะครับเนี่ย ถึงยัง ยังไม่ถึงเหรอ เอายังไม่ถึงอีกสี่วิ สาม สอง หนึ่ง นี่ไงเจอแล้ว ไอ้หัวคนร้ายนี่ แล้วก็จัดการมันไปนะครับ และเราก็นำรถคันนี้มาส่งที่ร้านหนังสือ Playboy นั่นเองนะครับ นี่เลย ถอยไปครับทุกคน ผมจะมาส่งหนังสือ เฮ้เจ้าหนู ไอ้โทนี่ลูกป้ามันไม่อยู่นะ แต่มันฝากจดหมายไว้ ลองอ่านดูแล้ว กันนะเราอยู่ใน
We're at war. The Triads have a fish factory as a front.
ช่วงสงคราม พวกไทแอดมี โรงงานปลาเป็น
Most of their business goes down at the fish market in Chinatown.
ป้อมปราการกิจการส่วนใหญ่ของพวกมันน่ะเห รอก็อยู่ในตลาดปลาในไชน่าทาวน์
The laundry still owes us protection.
ไงล่ะ
They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment.
ร้านซักรีดตอน นี้กลับ มาอยู่ในการคุ้มครองของพวกเราแล้ว แต่พวก ไทแอดนะสิ
Take those boys over and whack the Triad warlords.
มันยังอยากจะคุ้มครองร้านซักรีดนั้น อยู่ถึงเวลาแล้วที่พวก
Hell, if you get a chance,
มันจะต้องโดน
pop some of their soldiers too.
ลงโทษพาลูกน้องของฉันไปจัดการหัวหน้ามันซะ เอาให้เรียบเลย เดี๋ยวลูกพี่ครับ มาขึ้นรถสิ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย พี่มาขึ้นรถสิครับปะโถไม่ขึ้นรถเนี่ยเขากำลังบวกกันเนี่ย ในภารกิจนี้นะครับเราก็ทำตามที่โทนี่สั่งเลยนะครับ ก็คือต้องไปจัดการล้างบางพวกไทแอดนั่นเองนะครับ และตอนนี้ทั้งเมืองได้ลุกเป็นไฟนะครับ และแก๊งของโทนี่ก็จะใส่สูทดำนะครับ ส่วนพวกไทแอดก็จะใส่เสื้อฟ้านั่นเองนะ นี่เลยแล้วก็ไปจัดการมันนะ เพราะว่าตอนนี้ได้เปิดฉากโจมตีกันแล้วนั่นเองนะครับ นี่เลยมันจะวิ่งมาหาเรานะ แล้วก็บวกมันเลยครับ อย่าไปรีรอมันนี่ โอ้โหโดนเข้าให้ โดนเข้าให้ป่ะ เรียบร้อยไปหนึ่งนะครับมันก็จะมีอยู่สามจุดนะที่เราจะต้องไปจัดการนะครับนี่เลยทั้งเมืองนะกำลังบวกกันอยู่เลยนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของเราเนาะและตอนนี้เรามายังจุดที่สองนะครับก็จะเป็นย่านไชน่าทาวน์ตรงนี้เลยนะครับนี่มันมาหลายคนนะครับเราอาจจะต้องเปิด อาร์ พี จี มันเลยนะครับนี่โอ้โห ทีเดียวจอดนะครับลูกน้องเราไม่ต้องทำอะไรนะครับเนี่ยและจุดสุดท้ายนะครับมีสองวิธีในการจัดการหัวหน้าแก๊งของพวกมันนะครับสำหรับวิธีแรกที่ผมจะแนะนำนะครับไม่ต้องเสียเลือดเนื้อนะครับแล้วก็แอบซุ่มโจมตีเลยนั่นเองนะครับนี่เลยแล้วก็มาตรงนี้นะแล้วก็จัดการไอ้หัวหน้าไทแอดไปเลยนะนี่ยิงเข้าไปตัดขั้วหัวใจเลยครับเรียบร้อยอ้าวลูกน้องสองคนบอกอ้าวนี่ภารกิจจบแล้วใช่ไหมเนี่ยก็คือมีสองวิธีเนาะวิธีแรกก็ทำตามผมนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือพวกไทแอดมันทำงานขายปลาอยู่นะครับแล้วก็ไปหารถที่มันมีรูปปลาตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ขับเข้าไปแล้วก็วนมาฝั่งนี้แล้วก็มาจัดการไอ้ตัวนี้นะครับสามารถทำได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ศพมันหายไปไหนแล้วครับเนี่ย ฉันว่าฉันเบื่อกับเรื่องงี่เง่าพวกนี้เต็มทีแล้วว่ะฉันอยากจบศึกกับพวกไทแอดแบบครั้งเดียวจอดเอกบอลติดตั้งระเบิดใส่รถขยะไว้มันตั้งเวลาไว้แล้วนายเอารถขยะไปบึ้มพวกมันให้ไร้หลักฐานซะเฮ้เดี๋ยวก่อนระวังด้วยนะระเบิดมันเปราะบางมากขับดีๆล่ะพวกที่โรงงานปลามันจะเปิดประตูให้รถขยะเสมอนายขับรถเข้าไปข้างในและรีบหนีออกมาซะและฝากซื้อร่มด้วยนะมันไม่กันฝนเลย และภารกิจนี้ง่ายมากๆนะครับเราก็มาเอารถขยะที่เจ้าเอกบอลได้ติดตั้งระเบิดไว้เรียบร้อยแล้วคันนี้เลยนะแล้วก็ขับรถไปที่โรงงานของพวกไทแอดเลยนะครับและในระหว่างที่เรากำลังขับรถไปนะครับต้องระวังด้วยนะครับอย่าให้ชนนะครับเดี๋ยวระเบิดมันจะทำงานนะครับและตอนนี้เราก็ขับมาที่เขตคาลาฮานพอยต์แล้วนะครับและเราก็ขับรถเข้ามาข้างในโรงงานปลาของพวกมาเฟียจีนไทแอดนั่นเองนะและเราก็ขับรถนี่เลยนะครับรถถังขยะของเรานี่แหละนะ <laughs> แล้วก็กดแก๊กหนึ่งทีแล้วก็วิ่งเพ่นป่าลาบเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังระเบิดแล้วนั่นเองนะครับไปครับไม่อยู่แล้วครับจังหวะนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะปิด <laughs> ระเบิดเป็นป๊อปคอร์นเลยนะครับแต่ตอนนี้มันจะปิดทางเราและเราก็รีบวิ่งหนีออกไปเลยนะครับจะอยู่ทำไมเล่า เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนะ ฉันขอคุยงานกับคนนี้ก่อนไอ้พวกโคลัมเบียคาเทล
Leave us alone for a minute. The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where.
พวกมันกำลัง ผลิตยาส แปงใน ลิเบอร์ตี้ซิตี้แต่
And they seem to know everything we're doing before we do.
เรายังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนพวกมันรู้ตัวก่อนตลอดว่า เราจะทำอะไรฉันคิด
We got us a rat.
ว่าเราน่าจะมี
There's a guy named Curly Bob works the bar at Luigi's.
หนอนบ่อน ไส้มีคนหนึ่งชื่อเคลลี่ป๊
He's been throwing more money around than he's earning.
อปทำงานในบาร์ของเจ้าลุย จิช่วงนี้
He ain't pimping or pushing,
มันดูรวยผิดปกติไปหน่อยเติมเกมเป็นว่าเล่น
so he must be talking.
เลย
He usually gets a taxi home after work,
ถ้ามันไม่แอบปิดบังอะไร ก็คงบอกอะไร
so follow him.
บ้างแล้ว
And if he's ratting us out,
มันขึ้นแท็กซี่กลับบ้านหลังเลิกงานตลอดฉันอยากจะให้นายสะกดรอยตามมันไปถ้ามันเป็นไส้ศึกตุ๋ยมันซะ
kill him.
จอดรถดักซุ่มล้อหน้าขับของลุยจิ เจ้าแคลรี่ป๊อปกำลังจะออกมา และให้เราขับรถมาสะกดรอยตามเจ้าเคลลี่ป๊อปนะครับ นี่เลยมันชื่อเคลลี่บ๊อบนะอ่ะผมอาจจะอ่านผิดนะครับ และทีนี้เราก็รอมันออกมาเท่านั้นเลยนะครับ เอานี่ไงมันมาแล้ว ถ้ามันออกมาแล้วนะครับ ให้เราถอยรถออกไปนะ นี่ให้อยู่ไกลให้มากที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้ไปนะครับ เจ้าเคลลี่ป๊อปนะ หรือว่าเคลลี่บ๊อบนี่แหละนะมันจะรู้ตัวนั่นเองนะครับ ค่อยๆขับไปนะ และตอนนี้เราก็ขับมาที่ย่านท่าเรือพอร์ตแลนด์แล้วนั่นเองนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ารถแท็กซี่ของเจ้าแคลรี่บ๊อบนะครับ มันขับรถเข้าไปด้านในนั่นเองนะครับ แล้วก็สะกดรอยตามเข้าไปด้านในนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งผีผามนะครับ ก็ค่อยๆดูสถานการณ์ไปก่อนนะ เอาว่าไงเพื่อน เอาตามมาทำไมเนี่ย นายรู้ไม่ใช่เหรอว่าที่นี่เราปิดบังเป็นความลับ ผมไม่ได้ตามมานะ มีส่วนของผมด้วยใช่ไหม นี่ยาสแปงของแก ไอ้ขี้ฟ้อง มีอะไรก็พูดมาเลย โอเคโอเค คือแก๊งลีโอเน่เนี่ยเขากำลังทำศึกสองด้าน พวกเขารบกับพวกไทแอด ไม่มีทีท่าว่าจะยอมแพ้กันเลย ขณะเดียวกัน โจอี้เลโอเน่ก็มีปัญหากับพวกเฟอร์เรลลี่ และเจ้าแก่ซาวาโตเล่ก็กลัวว่าตัวเองจะมีอันตราย เลยสงสัยทุกคนแล้วก็สงสัยทุกๆอย่าง งั้นเขาอาจจะสงสัยแกด้วยนะ ฉันไปละ และเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเจ้าเคลลี่บ๊อบนี่แหละนะ เป็นไส้ศึกของตระกูลลีโอนี่นั่นเองนะครับ แล้วก็เข้าไปจัดการเก็บมันเลยนะครับ พวกคาเทลได้เงินมหาศาลจากการค้ายาสแปง ถ้าเราเปิดฉากโจมตีพวกมันก่อน พวกมันต้องเสร็จเราแน่ พวกมันจะต้องผลิตยาสแปงบนเรือใหญ่ที่นายเพิ่งตามเจ้าแคลรี่ป๊อปไปแน่นอนเลย เพราะงั้นเราต้องร่วมมือกัน ฉันอยากจะให้นายทำลายโรงงานสแปง นี่คือคำขอร้องส่วนตัวจากฉัน ซาวาโตเล่ลีโอเน่ ถ้านายทำสำเร็จ ฉันจะให้นายทุกอย่างเลย ขอเมียท่านได้ไหมครับ ไปหาเอกบอล นายต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดและทีนี้ให้เราเดินทางไปหาเจ้าเอกบอลเลยนะครับ แล้วก็มาทางลัดเลยนะครับ ขับลงมาตรงนี้นะครับ เจอเจ้าเอกบอลเลยนะครับ นี่เลย เฮ้ยโย ว่าไงเพื่อน สวาโตเล่ไลน์มาบอกฉันแล้ว แต่งานแบบนี้ต้องใช้ดินปืนเยอะเหมือนกันนะ ฉันต้องการค่าใช้จ่ายสักแสนเหรียญน่ะ นายมีไหม นายรู้จักฉันนี่ นายได้กำไรคืนเยอะแน่ๆกลับมาที่นี่ตอนที่นายมีเงินแล้ว ไปหาเงินมาซะ และในภารกิจนี้เราต้องไปหาตังมาสักแสนหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าในตัวของเรามีตังหนึ่งแสนแล้วนะครับ เราก็ไปรับภารกิจต่อเลยนะ โอเค ไปลุยกันเลย ฉันติดตั้งเจ้าหนูระเบิดนี้ได้แล้ว แต่มือพังแบบนี้ ฉันคงใช้เจ้านี่ไม่ได้หรอก เอาไรเฟิลนี่ไป แบ่งงานกันทำ โอเคตามนี้นะ และให้เราพาเอกบอลไปที่โรงงานผลิตยาสแปงที่ท่าเรือได้เลยนะครับ นี่เลย อ่ะเอกบอลไปกันเถอะ และตอนนี้เราก็ขับรถมาที่ย่านท่าเรือพอร์ตแลนด์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้เจอกับพวกลูกน้องของพวกศัตรูนะครับ อยู่เต็มเรือไปหมดเลยนะครับ ก็คือเรือลำนี้มีการผลิตยาสแปงอยู่ด้านในนั่นเองนะครับ และเราก็เป็นคนดีซะงั้นเชียวนะครับ เพื่อที่จะมาทำลายยาสแปงที่ผลิตอยู่ที่โรงงานแห่งนี้นั่นเองนะครับ และเจ้าเอกบอลก็จะบอกว่านายไปหลบอยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวฉันจะหลบอยู่ด้านล่าง ถ้านายยิงนัดแรก เดี๋ยวฉันจะตามเอง นี่ก็คือเจ้าเอกบอลก็จะขึ้นไปวางระเบิดนั่นเองเนาะ และเราก็ให้วิ่งขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาซุ่มโจมตีนั่นเองนะ แล้วก็ภารกิจนี้ไม่รู้ว่าจะบอกว่าง่ายหรือยากดีนะครับ เพราะว่ามันมีพวกศัตรูนะครับ อยู่เต็มไปหมดเลยนะ นี่เลย อยู่ด้านล่างก็มีนะครับ ด้านบนก็มี แล้วก็อยู่เต็มเรือไปหมดนะครับ วิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ เราต้องรีบจัดการจากล่างขึ้นบนนั่นเองนะครับ มา เราก็จัดการให้คนที่มันยากๆก่อนนะ แล้วก็รีบจัดการพวกนี้เลย นี่จัดการไปแล้วนะครับ แล้วก็จัดการให้อยู่ด้านบนด้วย นี่ยิงให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือสักตัวเลย นี่ แล้วต้องรีบยิงก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวนะครับ นี่มันมืดนะ มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ไอเอกบอลนะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นไปแล้วนะตอนนี้ นี่ก็จะเหลือไอตัวนี้ด้วย ดูเดี๋ยวมันเหมือนมันไม่รู้นะพวกนี้ <laughs> มันไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยว่าเรามาถล่มพวกมันแล้ว เอกบอลอยู่ไหนเนี่ย เอกบอลนี่ไง เอกบอลมาแล้ว หมดแล้ว โอเค ภารกิจนี้เราผ่านจนได้นะครับ เอกบอลวางระเบิดเลยเพื่อน และเราก็จะได้รับค่าตอบแทนมาถึงแสนห้านะครับ แต่ว่าในภารกิจนี้รู้สึกว่าเราจะได้แค่ห้าหมื่นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราเสียไปหนึ่งแสนเนาะ นี่ไงล่ะ มือเก็บงานคนโปรดของฉัน ฉันภูมิใจมากไอ้หนู นายเตะพวกกระจอกนั่นกระเจิงไปหมดเลย ฉันมีงานอีกนิดหน่อยให้นายทำ ก่อนพวกเราทั้งหมดจะมาฉลองกัน มีรถอยู่คันหนึ่ง มันจอดอยู่ใกล้ๆคลับของเจ้าลุยจิ ข้างในเนี่ยมันมีสมองคนอยู่ เราต้องช่วยใครบางคนเพื่อซื้อใจเขา และดูเหมือนว่ามันจะยุ่งยากนิดหน่อยนะ นำมันไปที่เครื่องบดก่อนที่พวกตำรวจจะเจอเข้า และทีนี้เราก็ขับรถมาที่แถวขับของเจ้าลุยจินะครับ แต่ทว่าเราก็จะได้เจอรถอยู่นะครับ มันก็จะจอดอยู่ด้านในนะครับ แต่ทว่ามาเรียส่งข้อความมาบอกว่าในรถคันนั้นมันมีระเบิดเจ้าซาวาโตเร่มันจะลอบสังหารนายเอางานเข้าแล้วนะครับ และมาเรียก็จะบอกเราว่าให้ไปพบเธอที่ท่าเรือใต้สะพานคาราฮานนะ เราก็เปลี่ยนแผนเลยนะครับทีนี้ นี่เลยแล้วก็ขับมาที่ท่าเรือใต้สะพานคาราฮานนะครับ ท่าเรือเล็กใต้สะพานคาราฮาน ฟังนะ ไอ้แก่สวาโตเล่คิดจะหักหลังพวกเรา มันคิดว่าพวกเราจะแทงข้างหลังมัน เขาต้องการให้คุณไปทำลายแก๊งคาเทลอีก ฉันปล่อยเขาทำแบบนั้นไม่ได้ ฉันผิดเอง เพราะฉันเคยบอกเขาว่าฉันเคยใช้ยานั่น คุณถูกมาเฟียหมายหัว ฉันเองก็ต้องหนีด้วย ฉันเห็นการฆ่ามามากพอแล้ว พอกันที นี่เพื่อนของฉันเอง อาซึกะจัง เธอเป็นคนเดียวที่ไว้ใจได้ หน้าโมเอะนิดๆ มาเถอะ ฉันคุยกับพวกของฉันแล้ว เราควรไปจากที่นี่ ก่อนที่พวกมาเฟียอิตาลีจะแห่มา และแก๊งคาเทลก็คือผู้ที่ผลิตยาสแปงนั่นเองนะครับ เหตุผลของซาวาโตเร่อาจจะเพราะว่ามาเรียเคยใช้ยาสแปงไอ้ซาวาโตเร่มันก็เลยรู้ มันก็เลยอยากจะปิดโรงงาน แล้วก็อยากจะล้างบางพวกคาเทลทั้งหมด แต่มาเรียก็น่าจะรู้สึกผิดนะครับ เพราะว่าตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกคาเทลซวยนั่นเองเนาะ นิวพอร์ตคอนโดของอาซึกะคาเซน อาซึกะจังกับฉันมีเรื่องต้องคุยกันนิดหน่อย ทำไมคุณไม่ล่องเรือเล่นแถวนี้ก่อนล่ะ คุณต้องมีที่พักไว้นอน มีโกดังอยู่แถวริมสุดแถวเบลรีวิว มันน่าจะเหมาะกับคุณนะ กลับมาที่คอนโดของฉันเมื่อคุณพร้อม และตอนนี้เราก็มาที่เมืองที่สองแล้วนะครับ และคอสปีดตอนนี้ถูกหมายหัวโดยซาวาโตเร่และเกือบจะถูกวางแผนสังหารโดยเหตุผลที่ไม่ค่อยที่จะ make sense เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเมียมาเรียของพี่แกไปใช้ยาสแปงก็เลยอยากจะเก็บทุกคนที่น่าสงสัย และตอนนี้เราก็ไม่มีทางเลือกก็เลยหนีมากับมาเรีย และมาอยู่กับพวกอาซึกะนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม